สวัสดีค่ะแม่บ้านไทยในต่างแดนนะคะมื้อนี้วันศุกร์ค่ะเลยพิเศษหน่อย มี ย่างเนื้อนะคะย่างน้ำตกกับแจ่วขมเฮานะคะ สิกิน คันกินมื้อธรรมดา มันเฮ็ดงานมันดึกเลยบ่อยากกินข้าวเหนียวตอนดึกๆล่ะ มื้อนี้วันศุกร์บ่ได้กินข้าวดึกก็เลยกินได้นะคะ แซ่บครับ ลูกเปิดเทอมก็เริ่มเฮ็ดงานตามแล้วค่ะ โอ้ยข้าวเหนียวติดมือย่างบ่ค่อยสุกปานใดนะคะเป็นเพราะ แดงๆมันค่อยสินิ่ม ผักเนี่ย ข้าวติดมือติดมือ แซ่บคัก ลูกกับสามีกินกับ ไก่ย่าง <laughs> เขาบ่อยากกินเนื้อมื้อนี้ <coughs> อันนี้พาสลีย์นะคะพาสลีย์ กับผักชี กะหล่ำ ฮาร์ดแคบเบจ ต้นหอม <coughs> ข้าวเหนียวก็ติดมือติดมือ กินจั่งซี้คิดฮอดอยู่เมืองไทย คิดฮอดพ่อกับแม่ มันเหลือ <coughs> เก็บข้าวอยู่มือกิน มันติดมือ Oh, wash your hand.
Okay. Mummy, what's these little cups for?
Sorry.
What are these little cups for? For holy water.
My little drink.
To only drink in airplane.
เงียบปาก มาเด้อค่ะ กินข้าวแลงนำกันแซ่บคัก น้ำย่อย